เกาะเท้ากูไม่เอาเลย กูขอกูขอมั่นใจในตัวกูเอง
อ้าวสำบายดีทุกคนน้องในไทยลาวสวัสดีครับ
ว่ากูเกาะ
พี่พี่บอกปีนะ
พบพ้อกับบ่าวลาวเนาะมื้อนี้อยู่ที่ถนนตก
ไม่ดูเป็นเหล็กสวยงามแต่ไม่ยึด
รู้
บ่าวลาวก็เลี้ยวมาทาง
ด้วยพี่
ไม่แต่อย่างน้อยเองก็มือก็มือเองเท้าก็เท้าเองไง
พระรามสามครับ ไปดูเอ่อ
แต่บันไดมันไม่
ลวก
พาเขาไปเบิง
ยึดไง
เออไม่ยึดไง
ไปกับพวกอ่าทีมงานเขานะ
ก็คือ
ทางโรงงานนะครับไปดู
พี่เขาได้ใส่ถุงมือ
อู่ต่อเรือวังเจ้าเนาะอยู่แถวถนนตกครับ
จับเปื้อนไงเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหม รองเท้าอ่ะ
โดนอะไรอ่ะเป็นอะไร
เจริญกรุงร้อยเก้า
ไม่รู้
เออพี่ก็โดนว่ะ
มาชมบรรยากาศขากลับครับผม
แต่ไม่เป็นไรเครื่องนี้
ถนนหนทางที่สวยงาม
น้ำมันน้ำมัน
บ่พลาดที่จับโทรศัพท์มาถ่ายทอดให้ ท่านผู้ชมทางบ้านได้เบิ่งบ่ว่าทางลาว
เรื่อง safety คู่หนึ่งใช่ป่ะแล้วตอนนั้นอ่ะแล้ว
ทาง อ่า ต่างประเทศนะฮะยุโรป
ไม่อยากใส่รองเท้า safety ก็เลยเขาก็ให้เลือกใส่
คนลาวที่ไปทำงานอยู่ยุโรปหรือว่าไป
สีขาวแบบ
ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่นเนาะฮะเนาะ
แล้วก็ไปลง
นี่คือเมืองไทยนะครับผม
ที่ใช้ ถ่าน
เป็นบรรยากาศที่
แล้วมันก็จะมีกอง
สวยงามบนถนนหนทางตึกราบ้านช่องนะฮะ
กองเป็นกองเนี่ยแล้วเราก็เดินไป รองเท้าแล้ว
ตรงเส้นนี้ก็มีทาง
พอเห็นอย่างเงี้ยบางที
สายรถ
แล้วเราก็เลยเลิกใส่เลยก็เลยเอาใส่คู่เนี้ยมาใส่
เอ็มอาร์ทีนะฮะแต่ว่าบ่คือบ้าน บ้านอยู่ทางลาวเราเนาะ
อะไร
เขาสิมีสะพานลอยข้ามคนข้ามเลยอยู่บ้านเรา ย่างข้ามมาขึ้นอยู่เกาะกลาง <laughs> เอ้ยพี่น้องครับ
บังคับยากนะเนี่ยเลยอย่างเนี้ย
อืมมันต้องแบบแยกไปแยกมาต้องไปดูตรงนั้นไปดูตรงนี้
ได้จั่งใดเนาะ
ใครบอกให้ขับมา
เส้นเอ็มอาร์ที นี่ก็ เส้น เส้นนี้ก็
ที่ธุรกิจ
สามารถรถแล่นได้นะฮะ แต่ว่าตอนจะเข้าสถานีรถบ่สามารถเข้าไป
คือแผนที่แม่งก็อยู่ตรงนึงอ่ะ
แผนที่อยู่ห้องหนึ่งสื่อสารอยู่ห้องหนึ่ง
ได้เนาะครับเนาะ เขาจะปิดช่องเพื่อเอ็มอาร์
คือมึงต้อง ใช้คนนะเนี่ยแบบ
ก็คือสมมติว่ากัปตันอยู่ตรงกลางแล้ว
ทีโดยเฉพาะครับ ขึ้นสะพานนี่ก็
สื่อสารว่าไงพี่ว่าไง
อ่าแผนที่บอกพี่ไม่ได้ข้างหน้าเซาเดอร์บอกใช่ป่ะ
มองลงไปไกลนี่ โอ้โหทางพุ่นเป็นอ่า
อ่ะไปสื่อสารไป สื่อสารพิมพ์มา
ทางขวามือนี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะ
คุยกับหนอน
ดูดู reference สามสามเข็มที่ตัวเลขแม่งไม่ตรงกันเริ่มหลอนๆ
เหมือนดูหนังอะหนังสมัยก่อน
มันก็คุยกันไปเนาะทางหลัง
ไอ้นี่ไงเหมือน Pirates
ที่แม่งแบบลูกเรือวิ่งไปวิ่งมา
Pirates Caribbean ที่จอห์นนี่เดปป์วิ่ง
นี่ครับพาเพิ่นมา
ทิศอะไรไม่รู้อ่ะ บอกให้วิ่งตรงเข็มทิศรอแล้วอ่ะ
ทีมงานเนาะมา
แล้วเดินไปดูไอ้ gyro gyro compass ไปดูตัว mirror
เบิ่ง อู่ต่อเรือนะครับอยู่ แถวถนนตกเนาะบ่าวลาวก็ได้โอกาส
ติ มองแทบจะไม่เห็นเรือ
มาทางนี้ก็กลับมาทางพระรามสามเห็น
ไม่มีสำรอง
ตาม
ความสวยงามของถนนหนทางนะ
ตอนตอนที่เราติดใหม่ๆอ่ะ เราอ่ะไปเชื่อเซตเซตแม่งก็ไม่รู้เรื่อง
ก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละครับ เบิ่งเส้นทาง
เซตแม่งบอกนี่ไง gyro ติด gyro compass คนของเรามันก็ไปติดจัง gyro gyro
โอ้ โหพี่น้องครับ
แล้วแม่งก็เพี้ยนหนึ่งองศาแล้วดาวเทียมแม่งมันก็ทำตามทิศเนาะ
นี่ขนาดสะพานลอยสะพาน อันนี้ก็ยัง
แต่ว่ากัปตันของวานอร่า
เห็นบ่เขาเฮ็ด
กัน
ไปให้คนข้ามมาฟังเอ่อมาขึ้นสถานไอ้มาขึ้นรถ
คือมันจะไม่มีความแม่นยำอยู่ใน ตอน
เอ็ม อาร์ที
ก็จะคือคือแต่ก่อนเราไม่รู้เรื่องไง
ฮะ สถานีแบบ
แต่
ตาม
วานอร่าบิน
สะพานลอยอย่างดี
ก็ไม่เป็นไรไง ดิฟก็ดิฟไปเพราะเราคนขับมันรู้นี่
นี่ครับมาถึงจุดนี้ก็คือถนน
แต่ประเด็นคือว่าเราเราเป็นดาวเทียมไงดิฟห้าองศาแล้วมันไป
ตรงนั้นเป็น อ่า
ไปอีกดาวเลยนะ
ทางที่ข้ามไปพระรามสองนะครับ ทางด่วนนะครับ
แล้วก็เมื่อเออลืมเราวันนั้นเขาก็
ขึ้นไปแล้วเห็นวิวสะพานแขวนสะพานขึงนะครับนะ
ไอ้ประดิษฐ์แหละพาไป ก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเอ
นั่นน่ะข้างบนเป็นจั่งซั้นแต่ว่าอยู่นี่ข้างล่างครับเดี๋ยวพามาเบิ่งข้างล่างว่าอลังการส่ำใดพี่น้องครับ
ที่เขาบอกว่ามันคอม
อืม
โอ้โหครับโอ้โหสุดยอด
ก็กดที่นั่นไอ้ลำ ไอ้ลำที่มันออกไป
ยิ่งใหญ่อลังการสร้างได้จั่งใดครับเบิ่งแหน่
โยนาเออแล้วก็
เออเรือ โยนา
ผ่านพระรามเก้าเนาะที่ข้ามไป
แล้วพอกลับไทยแล้วก็ขึ้นเรียน
ลงดาวคะนองไปลงพระรามสองพู้นครับ
แล้วก็ แล้วคราวนี้ก็เลย คุยต่ออีก
ตอนนี้บ่าวลาวอยู่แถว บางโคล่จะไปมุ่งหน้าไปสู่เอ่อ
ที่เรือญี่ปุ่น
สาธุประดิษฐ์เนาะ
ที่เราเราใจโลก็ได้
นี่ครับใต้ทางด่วนเบิ่งสุดยอดดีอุ้ยสูงขนาด
เยอะมาก
เออ เข้าใจยัง เข้าใจยังถึงยังไม่ให้ไม่อยากให้ต่อ
สูงบ่สูงแต่สะพานเนาะข้ามไปแบบ
เพราะถ้าเพี้ยนมามันกลายเป็นเรานะ
เรือลอดได้นะครับ
ก็บอกให้ทำไมเราแม่งมีเสียง
ใช่ ไม่
ทำให้เรือลอดได้เนาะ
ได้
ใช่แกะออกเลย เหมือนขับรถเนี่ยเองเองเองมองเองเอียงซ้ายใช่
นี่ก็มาถึง ตรงสาธุประดิษฐ์นะครับ
เองก็รู้ว่าเอียงซ้ายเองก็แค่หมุนนิดเดียวใช่ป่ะ
เราก็สิขึ้นทางด่วน
เออแต่ดาวเทียมมันไม่รู้ไงจริงๆมันรู้แหละ
จะพาไปชมบรรยากาศบนทางด่วนครับ
แต่ว่ามันต้องมีการมันต้องต้องมันต้องไปปรับใน
มันต้องมี reference
นี่อยู่
มันไปปรับใน เอ ซี ยู ได้เว้ยแต่คนของเราไม่เคยทำเนอะ
แถวสาธุประดิษฐ์ล่ะครับ
เนอะเทนะ
อ๋อปรับ ปรับเผื่อ error นะ
อ่าปรับเผื่อ error ได้เว้ยแต่คนหนึ่งคนคนเราไม่ทำที่ทำ
โอ้โหอลังการมากครับ
สอง
ใต้สะพานทางด่วน
ถ้าเกิดมันเพี้ยนขึ้นขึ้นมาเพิ่มอ่ะก็ก็ลำบากไง
ใช่มันไม่มีทางการันตีจะมันเพี้ยนได้มันต้องเพี้ยนได้อีก
ใช่
โอ้จักเส้นใดเป็นเส้นใดพี่น้องครับหลายเส้นหลายสายครับ
เคน
ใจโลเป็นตัวตัว
ดีเว้ยเคน
เกเตอร์ใจโลห้า
เคนเคนมาเคนต้องเป็นคนถ่ายเว้ย
นี่แหละครับเมืองไทยเมืองที่พัฒนาเมืองเจริญรุ่งเรืองครับ
เออเพราะพี่เคนมา ตายมาก
ดีละดีละ
แล้วไม่ถ่ายอะไรเลย
เดี๋ยวผม
รู้ว่าเดี๋ยวพี่เคน
การคมนาคม
ใช่ใช่ต้องหลอกล่อคนหนึ่งอ่ะ
สิ่งปลูกสร้าง
ไม่รู้เหมือนกันบางอัน
หลายๆด้านหลายๆแนวครับ
เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเขาให้ถ่ายอันไหนเขาไม่ให้ถ่าย
มีความ ทันสมัยพัฒนา
เขาให้ถ่ายหมดเลยเขาไม่ว่า
ไม่รู้ไง
เออไม่รู้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถามมันเลย
แต่เขาแค่เขาแค่ไม่ไม่ให้เราไปวุ่นวายกับคนบนเรือหรืออะไร
เคยเห็นคนอังกฤษ ที่มาอยู่
แต่สุดท้ายทุกคนก็อยาก
คุยกับเจ้านายเพิ่นว่าอันนี้ คนประเทศอังกฤษนี่ยังบ่ มีครบทุกอย่างขนาด
ยากที่เขา
คือเท่าเมืองไทยเลยนะฮะรถไฟฟ้ารถใต้ดินจั่งซี้มันก็ยังบ่ครอบคลุมนะฮะ
ไม้
บ่คืออยู่ไทยนะ
ไม้โบราณ
ที่ได้ยินเพิ่นเว้ากับหมู่เพิ่นเนาะเพิ่นก็มาเว้าให้ฟังว่าอันนี้
ปั้นเป็นกรอบ อะไรอย่างเงี้ย
คือว่าเมืองไทยนี่ดีที่สุดแล้วใน
เรือท่ายังโอเคนะเว้ย
มันยังมีระบบแบบ
อ่า อาเซียนเราเริ่มพัฒนาเพราะว่า ขนาดยุโรปอิหยังเขาก็ยังยอมรับเขาก็ยัง มาเห็นเมืองไทยแล้วเขายังว่าโอ้โหนี่มันบ่ธรรมดาแล้วครับที่เมืองไทยเป็นแบบนี้
ไม่แต่พี่เขาก็บอก ให้ผมก็อยากให้มาดู
มีทั้งใต้ดิน
ไปต่อได้ก็ไปไปต่อไม่ได้ก็
มีทั้งรถไฟฟ้า
เขาก็รู้แหละ
ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ลอยฟ้ามีทั้งใต้ดินมีทั้ง
ไม่น่าจะไป
อ่าอิหยังเขาเอิ้น
เอาแต่ไงที่บอกอ่ะติดฟอร์มิเตอร์นี่ไงพี่
ทุกอย่างครับมีมีหลายอย่างหลายแนวให้ เลือกขึ้นเนาะแบบ สะดวกหม้องใดก็ขึ้นหม้องหั้นครับพี่น้องครับ ถือว่าเขาชื่นชมประเทศไทยก็แสดงว่า
ตอนอะไร
ประเทศไทยนี่ก็เจริญ แบบโอ้โห
เป็นตอน
ยุโรปก็ยังยอมรับนะฮะ นี่ครับขึ้นทางด่วนจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ว่าบนทางด่วนนะฮะว่าเป็นจั่งใด โอ้โห ตึกแบบสวยงามครับ นี่แดดส่องมาพอดีแสงได้พี่น้องครับ ความชัดเจนแจ๋วเลย เห็นมุมตึกที่ชัดเจนครับ บนทางด่วนนะครับผม นี่ครับ
อ้าวชัวร์
นี่คือบนทางด่วน ท่าเรือบางนาเนาะ เส้นทางนี้สามารถ ไป
เอาตรงๆนะ
ทุกเส้นทางได้ครับ แล้วแต่ คน ผู้สัญจรสิไปลงไสเนาะ
ตรงนี้คือหมุนต้องต้องไปเอาอะไรมาจุ่มเพื่อดู
โอ้โหนี่คือ บนทางด่วนวิวธรรมชาติของต้นไม้นี่ ก็ต้องมีครับเมืองไทยปลูกต้นไม้
วิ่งตรงนั้นได้
แล้วก็วิวตึกนะฮะ
ใช่
วิวตึกแถวนี้ก็ สิเป็นหย่อมๆ ส่วน ส่วนจะเป็นช่วงที่เขาบ่ให้ปลูกตึกบ่ให้สร้างตึกก็มีเนาะ อ่า กฎหมายของเมืองไทยเนาะ เขาสิมีช่วงที่ละเว้น อ่า การสร้างตึกก็มีเนาะครับ
พี่ก้องน่าจะตอบมันไป
คือมันก็ส่งไปหาพี่ก้องว่าเออมัน
นี่ครับ โอ้โห
ก็อธิบายพี่ก้องไปแหละว่าเออมันเป็นรูปแบบ agreement คือสัญญา
โอ้ จักชั้นนี่ ทางเทิงมาแต่ไสบ่รู้คือกัน บ่าวลาวก็บ่รู้
ช่องลงนาม
ทางเทิงก็เป็นอีกเส้นหนึ่งครับ
คนที่รับ รับเนี่ยรับมอบอำนาจ
อ่าฮะ
มันไม่ใช่แบบว่าใครก็เซ็นได้
อ๋อ ทางเทิงน่าจะเป็นสะพานที่
เนี่ย
อันนี้
พี่ก้องตัวของเราเนี่ย
เชื่อมมาต่อระหว่างไอ้อิหยังอะ รัชดาไปลง
ไม่กล้า
เอ่อ สวนเบญจกิติแม่นบ่เส้นนี้ สะพานทางเทิง
Agreement ไม่เอา
บ่แน่ใจครับ
เออดีแล้วทำดีแล้ว
โอ้โห พี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งมุมนี้ครับ สวยงามแรง เดี๋ยวจะขึ้นไปช่วงนี้นิดนึง จะแนมลงมาเห็น
Evaluation agreement จำชื่อได้
ตึกนะฮะ ตึกที่สวยงามของเมืองไทยนะครับผม
agreement หรือว่า
เบิ่งดีละพี่น้องครับ โอ้โห
agreement หรือเปล่า
เอ้ย สวยงามอีหลีครับ
บุ๊กนี่มัน
นี่แหละครับ ประเทศ โอ้โห เบิ่งดีละวิวนี่ครับ จุดนี้โอ้โห
พี่เด่นเซ็นเองเลย
พี่น้องครับ นี่แหละครับ
มันเป็น demo agreement
เมืองที่พัฒนา รอบๆด้านเนาะ คล้ายๆเป็นทางยุโรปไปเลย ขึ้นนะมาจุดนี้เห็นตึกนี่สวยครับ สวยงามมากครับ
คือจริงๆแล้ว ต้นแล้วมันมันเป็นใน
อ่ะ ก็ลงทางด่วนนะพี่น้อง เดี๋ยวจะลงทางด่วนแหละ เดี๋ยวจะไปทำ ธุระแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ บ่าวลาวเอามาให้ชม เพราะว่าได้ผ่านมาพอดีเนาะ ตรงนี้ก็เป็นทางเลี้ยวเข้าวันแบงคอกไกลนะฮะ บนทางด่วนนะฮะ สามารถเลี้ยวเข้าวันแบงคอกได้ อยู่ซ้ายมือเนาะ เห็น ช่วงนี้โล่งๆเขาเฮ็ดสวยงามมากครับ เห็นวิววันอ่าเห็นวิวตึกออซีซั่น ตึกหลายๆตึกเนาะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับสบายดีสวัสดีครับ นี่ครับหม้องเลี้ยวซ้ายนี่คือไปวันแบงคอกเนาะ เลี้ยวซ้ายไปนี่ โอ้โหตึกสวยงามครับ บรรยากาศกรุงเทพ ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย